ครับ วันนี้ก็พา จริงๆเป็น น้องเก่าไม่บอกน้องใหม่ไม่ได้ครับ ก็คือเจ้า Burris นะครับ Fullfield E1 นะครับ แต่ตัวนี้เป็น 6.5 ถึง 20 หน้าเลน 50 นะครับ มาเที่ยวสนามยิงปืนหนองกระจงนะครับ ผมว่า ชื่อเสียงของ Burris Fullfield E1 เนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วถึงความทนทานนะครับ เป็นหนึ่งในกล้อง Burris ที่ขายดีมาก แล้วก็ เป็นกล้องที่บอกก็ทนถึงจริงๆนะครับ ก็คือ ตอบโจทย์หลายๆท่านไปใช้ ใน field นะครับ เขาไปใช้เนี่ยทนมากนะครับ ถูรูถูกกังนะก็ทน แต่ว่าวันนี้มาให้ดูว่า ความโดดเด่นที่มันต่างจากตัวที่อย่างพวก 3-9 คูณ 40 หรือ 4.5 ถึง 14 หน้า 42 เนี่ยก็คือหน้าเลนส์มันใหญ่ขึ้นนะเป็นหน้าเลนส์วัตถุเป็น 50 มิลนะครับ เส้นเล็งก็ยังเป็น Ballistic Plex เหมือนเดิมนะครับผม เส้นเล็งเนี่ยเป็นแนวของลักษณะคล้ายๆ มันไม่เชิงเป็นต้นไม้ครับ แต่ว่าต้องบอกก่อน Burris เนี่ยเป็นสไตล์เส้นเล็งที่เป็น MOA นะครับ คือถ้าคนที่จะชอบ MRAD เนี่ยอาจจะต้อง ไปดูตัวเลือกอื่น ตัวนี้มันเป็นเส้นเล็ง MOA แล้วก็จริงๆเส้นเล็งเนี่ยมันทำเส้นเล็งสำหรับยิงเผื่อมาโดยเฉพาะเลย ซึ่ง ในเว็บ Burris ก็บอกไว้เลยว่าถ้าสนใจเนี่ยที่ร้านก็มีข้อมูลนะครับว่าการเล็งเผื่อระยะเนี่ย ที่เท่าไหร่บ้างนะครับ ถ้าสมมุติเราจะยิงตั้งศูนย์ลูกกรดที่ 50 เมตร ถ้าจะเล็งเผื่อที่100 150 อะไรเงี้ย มันใช้เส้นเล็งนี้เล็งเผื่อได้เลยคร่าวๆนะครับผม ก็ ตัวนี้เป็นท่อ 1 นิ้วนะครับ ก็มันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันท่อ 1 นิ้วตัวเนี้ย ถ้าเทียบ เลนกับท่อ 1 นิ้วก็ถือเป็นเลนที่ใสเลย แล้วก็ทรงมันก็จะเพรียว แต่มันก็แลกมากับการปรับเส้นเล็งเนี่ยที่ได้ข้อจำกัดนะ เพราะว่าเราทราบดีพอขนาดท่อมันนิ้วหนึ่งเนี่ย การเคลื่อนเส้นเล็งซ้ายขวาบนล่างเนี่ย ก็จะไม่ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเอากล้องตัวนี้ไปติด สมมติตั้งศูนย์ลูกกรดที่ 100 เมตรอะไรเงี้ย อาจจะต้องใช้ รางที่เป็นรางยกขึ้นมาเผื่อนะครับ แต่ถ้าเกิดตั้ง 50 เนี่ย ตั้งศูนย์ 50 เมตรไม่มีปัญหาเลยนะครับ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่มั่นใจจริงอาจจะต้องใช้แหวนพวกที่แหวนอย่างเช่นแหวนของ Burris ตัวนี้เป็นแหวน signature นะครับ ซึ่งมีตัวรองอยู่เราสามารถจะชดเชยได้นะครับ ก็เป็นลูกเล่นอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เราชดเชย เส้นเล็งของกล้องเนี่ยให้เหมาะสม ถ้าเราจะต้องการยิงตั้งศูนย์เพื่อการยิงระยะไกลนะครับผม ก็ผมว่าในบรรดากล้องนิ้วหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่ใสเลยครับ แล้วก็เส้นเล็งผมว่ามองง่าย ถ้าเราไม่ได้ต้องการแบบไปยิงแนว tactical นะครับ เป็นเส้นเล็งอันหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับผม เดี๋ยว ผมจะใส่trigger cam ให้ดูนะครับ เห็นเส้นเล็งแล้วก็เดี๋ยวจะยิงเป้านี้ทำตั้งศูนย์ที่100 เมตรไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรายิงเป้าตุกติ๊กที่100 เมตรให้ดูนะว่าเป็นไงนะครับ ไปชมดูครับผม โอเค ก็ผมว่าคงเห็นรูปแบบเส้นเล็งแล้วนะครับของเจ้า Ballistic Plex นะครับ จริงๆมันเป็นการ เผื่อชดเชยได้ง่ายมากเลย จริงๆอันนี้เขาตั้งศูนย์ไว้ไม่ถึง100นะครับ ก็พอเรายิงเป้าตุกติ๊ก ซึ่งมันจริงมันประมาณ110อะผมจะเผื่อลงมาเส้นเล็งเส้นที่2นะครับ เอาทาบตรงกลางเป้าเนี่ยก็ยิงก็โดน5นัดก็โดน5นัดเลยนะครับ ก็ พวกความใสของเลนส์เนี่ยแล้วก็ความบางเส้นเล็งผมว่า ตอบโจทย์สายใช้ เดินทุ่งหรือว่าสายแบบว่ายิงแนวสันทนาการนะครับ ก็ แม้ว่าเส้นเล็งตัว Ballistic Plex เนี่ยมันจะออกแบบสำหรับตัว 223 นะครับเขาบอกว่า 223 เพราะระยะเผื่อเนี่ยเขาเผื่อไว้เลยว่าถ้าตั้งศูนย์ที่100หลาแล้วเส้นที่1นี่เป็น200เส้นที่2 300หลาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราของลูกกรดเรามีให้ครับไม่ต้องห่วงมาถามได้เรามีสูตรให้เลยว่าเป็นไงครับก็เป็นกล้องตัวหนึ่งซึ่ง ถึกทนนะครับเลนส์ใส แต่ก็ข้อเสียก็คือท่อนิ้วหนึ่งอาจจะปรับ ได้น้อยกว่ากล้องแบบอื่นหน่อยหนึ่งนะครับผม สนใจเข้ามาชมกันครับผมขอบคุณครับ